สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้นะครับเป็นแผ่น สิบแปด โวลต์นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแกะนะครับแล้วก็วัดไฟดูกันนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับแผงจะแตกไหมนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับก็ไม่มีเสียหายนะครับท่านผู้ชมไม่มีแตกหักนะครับเท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับไม่มีแตกหักนะครับท่านผู้ชม ก็มีสายมาให้พร้อมนะครับ นี่ครับก็นำไปปอกต่อกับ แผงเดิมนะครับหรือว่าใครจะนำไปขนานก็ได้นะครับหรือว่าจะต่อ เข้า control charger ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองวัดไฟให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่ามันจะได้กี่โวลต์นะครับตรงนี้อยู่ในอาคารนะครับอยู่ใต้หลังคานะครับท่านผู้ชม อ่าตอนนี้นะครับอยู่ใต้หลังคานะครับก็วัดได้ สิบสี่ โวลต์นะครับถ้านำไปตากแดดนะครับไม่ต่ำกว่า สิบแปด โวลต์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับอันนี้อยู่ ในที่โล่งนะครับแต่ว่ามันเป็นโรงรถนะครับท่านผู้ชมอยู่ภายใต้หลังคานะครับแต่ว่ามันมีแสงเข้าถึงนะครับนะครับวัดได้ สิบสี่จุดเก้า นะครับท่านผู้ชมก็พร้อมที่จะนำไปต่อใช้งานนะครับ แผงตัวนี้นะครับราคาแค่หกร้อยสามสิบบาทนะครับท่านผู้ชมรวมส่งแล้วนะครับห้าสิบวัตต์หกร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับท่านผู้ชมมีหลากหลายขนาดนะครับทั้งสิบวัตต์สิบห้าวัตต์สามสิบวัตต์ห้าสิบวัตต์ร้อยวัตต์นะครับมีหมดนะครับท่านผู้ชมไปกด ดูได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะนำไปใช้ สูบน้ำนะครับหรือว่าใช้เป็น ไฟนอนนาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็นำประยุกต์เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับจะมาแนะนำจะมารีวิวอะไรนะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับนี่ครับไม่มีเสียหายนะครับ อ่ะก่อนจะจบคลิปนะครับให้ดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับโวลต์นะครับ power output นะครับวัตต์สูงสุดนะครับอยู่ที่ห้าสิบวัตต์นะครับท่านผู้ชมสิบแปดโวลต์นะครับ แอมป์นะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับก็คือ maximum นะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ด แอมป์นะครับตัวนี้นะครับโวลต์ open นะครับอยู่สูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามโวลต์นะครับท่านผู้ชมนะครับพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชม แพ็กเกจดีมากไม่มีเสียหายนะครับนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ